ไอซ์ปรีชญาออกมาอัปเดตสุขภาพกายและใจของตัวเองว่าตอนนี้ดีขึ้นเป็นระยะ เพราะโซเชียล support ทั้งจากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ยังมีคนที่เข้าใจก็รู้สึกดี การรักษาตอนนี้ก็ต้องพบคุณหมออยู่เรื่อยๆจริงๆ เรารักษามา 8 ปีแล้ว แต่เพิ่งค้นพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รู้สึกเรามาถูกทาง เจอต้นตอของปัญหา และเราได้แก้ไข บทปันตการนั้นแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมทำงาน ไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้ว ไอซ์คนใหม่ได้เพิ่งเกิดมา บีบมือให้กำลังใจไอซ์ต่อไป กำลังใจจากคนรอบข้าง เพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ DM และโทรมา ไอซ์รู้สึกว่าความรักจากคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่ว่าเขารักเราเห็นใจเรานะ บางทีเราอาจจะไม่ได้รับตรงนั้นจากครอบครัวเลย แต่ว่าเราได้มีกำลังใจจากตรงอื่น มีความสุขได้จากตรงอื